โบว์ เมลดาสอนจอย รินลณีเต้นสุดเหวี่ยง งานนี้ไม่รู้จะเอ็นดูใครก่อนเลยกลายเป็นโมเมนต์น่ารักน่ารักจนคนดูต้องยิ้มตามกันเป็นแถวเลยทีเดียวสำหรับนางเอกสาวโบว์ เมลดาที่ล่าสุดได้โชว์สเต็ปเต้นสุดเหวี่ยงในการลาจอละครเรื่อง คุณพี่เจ้าขาดิฉันเป็นห่านมิใช่หงส์ โดยบรรยากาศเต็มไปด้วยความสนุกสนาน มีทั้งเสียงหัวเราะและรอยยิ้มสนั่นทั่วทั้งงานที่สำคัญโบว์ เมลดา ยังได้ชวนรุ่นพี่จอย รินลณีโชว์สเต็ปที่เห็นแล้วอีกฝ่ายถึงกับรีบขอปฏิเสธในทันที จากนั้นโบว์ เมลดายังแท็กทีมกับพระเอกหนุ่มภณ ณวัสน์โยกย้ายส่ายสะโพกแบบไม่มีใครยอมใครอีกด้วย งานนี้แฟนๆ ต่างก็เข้ามาคอมเมนต์ถึงความน่ารักของกลุ่มนักแสดงเรื่องนี้อย่างรัวๆ อาทิเอาดีๆค่ะลูกสาว เราเป็นดาราสาวท่านหนึ่ง โอ๊ยร๊าก น่ารักมากทีมนี้ พระเอกนางเอก คู่นี้คือเค้าเข้ากันดีมาก พี่จอยเป็นคนเรียบร้อย อย่าพานางแหก555หมดกัน พระเอก นางเอกฉันเป็นต้นฝากกดไลค์กดซับตะไคร้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ